อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะ ร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัซุกนีฟามา วิเด็กๆ คุณครูถืออะไรอยู่ในมือ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยโอ้หลายคนตอบถูกนะคะ ก็คือกรรไกรนั่นเอง ภาษาอังกฤษคำว่ากรรไกรก็คือ scissor นะคะ scissor เด็กๆ S C I S S O R S scissor กรรไกรนะคะ กรรไกรก็มีหลายขนาดนะคะ มีขนาดใหญ่ขนาดเล็ก แล้วก็กรรไกรก็มีหลายแบบนะคะ กรรไกรตัดกระดาษ กรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดผม กรรไกรตัดกิ่งไม้ หรือไม่ก็บางบ้านเขาก็เอากรรไกรไปตัดเนื้อตัดไก่นะคะ แทนมีดนะคะ ใช้แทนมีดเวลาหั่น เอ๊ เด็กๆ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีกรรไกร เราใช้อะไรได้บ้างนะ โอ้ อ่า บางคนอาจจะบอกว่าใช้มีดนะคะ ใช้คัตเตอร์นะคะ อาจจะใช้คัตเตอร์ตัดกระดาษก็ได้ เอ่อ หรือว่าใช้มีดนะคะ มาตัดผ้านะคะ ใช้มีดตัดผมได้ไหมอะคะ โอ้ ใช้มีดตัดกิ่งไม้ ก็ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นยังไงอะคะ โอ้ มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามีดนะนะ มันจะมีส่วนคมของมันที่โผล่ออกมาใช่ไหมคะ ส่วนกรรไกรเนี่ย ความดีงามของเขาก็คือเขาจะเก็บความคมเอาไว้ข้างในนะคะ ถ้าสมมุติเด็กๆใช้มีดอ่ะ มีดอาจจะบาดนิ้วเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ไม่บาด แต่เด็กๆก็ต้องระวังให้ดีอย่าเอานิ้วไปแหย่ตรงนี้นะ ตรงกลางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวกรรไกรมันจะหนีบเลือดออกนะคะ อันตรายอีกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมว่าคนเราเนี่ยช่างคิด สมัยนึงอ่ะไม่มีหรอกกรรไกรนะคะ ตอนครูเด็กๆอ่ะก็ไม่หากรรไกรไม่ค่อยได้หรอกค่ะ ไม่ค่อยมีหรอก จะมีแต่มีดอย่างเดียว ตอนเหลาดินสอ ตอนครูเด็กๆ เวลาเป็นเด็กนักเรียนนะ เหลาดินสอนะ ครูก็ใช้มีดเหลานะคะ มีดอุ้ยบาดนิ้วด้วยนะ นะคะ อ่า เด็กๆ กรรไกรก็มีหลายรูปแบบนะคะ ทีนี้เรามาดูกรรไกรแบบที่ใช้แบบต่างๆกัน กรรไกรตัดกระดาษก็คือแบบนี้นะคะ แบบที่คุณครูถืออยู่นะคะ กรรไกรตัดผ้าก็จะเป็นสแตนเลสไปเลยนะคะ เพราะว่าผ้าเนี่ยนะ เอ่อ เขาต้องใช้ความคมเป็นพิเศษ ผ้าค่อนข้างตัดยากนะคะ กรรไกรตัดผมก็อีกแบบนึงนะคะ อันเล็กๆบางๆ ตัดผมจะได้ตัดง่ายๆ ส่วนกรรไกรตัดกิ่งไม้ อันใหญ่เบ้อเลยนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้มันกิ่งใหญ่นะคะ ต้องใช้ แรงเยอะแล้วก็ใช้ความคมเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดเนื้อตัดไก่ก็เหมือนกันนะคะ ตามร้านอาหารเขาใช้กันก็ต้องคมมากๆ อันนี้ก็ยิ่งต้องระวังต้องให้ผู้ใหญ่เขาใช้นะคะ แต่ว่า มีข้อห้ามสำหรับเด็กๆนะคะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรเนี่ย เด็กๆใช้เฉพาะตัดกระดาษหรือตัดงานตามคำสั่งของคุณครูเท่านั้น เด็กๆจะเอาไปตัดเสื้อผ้าได้ไหมคะ ไม่ได้ จะเอาไปตัดผมเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ จะเอาไปตัดผ้าม่านตัดหนังสือนิทานในบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ใช้ตัดเฉพาะสิ่งที่คุณครูใช้งานสั่งงานเท่านั้น นั่นก็คือตัดการบ้านใบงานอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนเรามาอ่านดุอาปิดประชุมพร้อมกันซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย